สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปกป้องปานศรีแก้วนะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของภาวะมีบุตรยากอยู่ที่คลินิก Genea Genetic and ไอ วี เอฟ มีคนไข้บางรายนะครับได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของต่อม Thyroid และความผิดปกติของต่อม Thyroid ที่อาจจะมีผลต่อเรื่องของการมีลูกยาก ต่อม Thyroid เนี่ยเป็นต่อมไร้ท่อชนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของลำคอนะครับใต้ลูกกระเดือกลงมา โดยทั่วไปเนี่ย Thyroid คลำไม่เจอหรอกนะครับ ซึ่ง Thyroid เนี่ยก็เป็นฮอร์โมนที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็หลั่งเข้าไปในกระแสเลือดนะครับแล้วก็ไปควบคุมหลักๆ เลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการเผาผลาญของร่างกาย แต่ว่าต่อม Thyroid เองเนี่ยมีผลต่อในเรื่องของกระบวนการทำงานในหลายๆระบบของร่างกายด้วยรวมถึงระบบการสืบพันธุ์ด้วย ในกรณีที่ Thyroid มีความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยก็จะแสดงผลออกมา เราอาจจะเคยได้ยินคำที่คนพูดถึงกัน hyperthyroid หรือว่า hypothyroid นะครับทั้งสองคำเนี่ยมีความหมายแตกต่างกันคำว่า hyperthyroid เนี่ยครับจะเป็นลักษณะของการที่ Thyroid เนี่ยสร้างฮอร์โมน Thyroid สูงผิดปกติ ส่วนอีกคำหนึ่ง hypothyroid นะครับคำนี้ก็คือ Thyroid มีการสร้างฮอร์โมน Thyroid ในระดับที่ต่ำกว่าปกติ ในกลุ่มของ hyperthyroid เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของการมีลูกยากที่อาจจะน้อยกว่าในกลุ่ม hypothyroid hyperthyroid หรือฮอร์โมนสูงผิดปกติเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องของความผิดปกติของฮอร์โมนจนกระทั่งมีประจำเดือนมาผิดปกติได้ อันนั้นจะเป็นตัวที่ส่งผลต่อเรื่องของการมีลูกนะครับ ในแง่ของอื่นๆเนี่ยหลักๆ แล้วจะไปตกในกลุ่มของ hypothyroid มากกว่า เนื่องจากว่าฮอร์โมน Thyroid เองเนี่ยมีผลทั้งในเรื่องของระดับเซลล์ คือการเจริญเติบโตของเซลล์พี่เลี้ยงของเซลล์ไข่ แล้วก็มีผลต่อระดับฮอร์โมนในแง่ของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการตกไข่ด้วย เพราะฉะนั้นในกลุ่มของ hypothyroid เนี่ยบ่อยครั้งที่คนไข้จะมาด้วยปัญหาเรื่องของการขาดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ พวกนี้เนี่ยก็จะส่งผลทำให้เราไม่สามารถที่จะกำหนดวันที่จะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อที่จะมีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ง่ายมากขึ้น ในกรณีที่ฮอร์โมน Thyroid มีต่ำมากเกินไป นอกจากจะทำให้มีลูกยากแล้ว ยังมีผลต่อกระบวนการดำเนินการตั้งครรภ์ด้วยนะครับ อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการแท้งที่สูงมากขึ้นนะครับ หรือว่าอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดได้ เพราะฉะนั้นการทำงานของต่อม Thyroid เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของกระบวนการมีลูกอย่างมากเลยนะครับ อีกหนึ่งความผิดปกติของ Thyroid นะครับที่บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า thyroiditis นะครับว่าเอ๊ะมันมีความหมายว่ายังไง โดยความหมายของคำว่า thyroiditis เองเนี่ยจริงๆแล้วมันก็หมายถึงว่าต่อม Thyroid เนี่ยมันมีการอักเสบ เมื่อมันมีการอักเสบเกิดขึ้น มันก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของ Thyroid สิ่งที่มันแสดงออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราพูดถึงไปนั่นแหละ ก็คืออาจจะมี hyperthyroid หรือว่ามี hypothyroid เกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุของการที่จะมี Thyroid อักเสบเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ส่วนที่พบได้มากที่สุดเนี่ยจะเรียกว่าภาวะ Hashimoto thyroiditis นะครับเป็นภาวะ thyroiditis ที่เกิดจากการทำงานผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ซึ่งมันไป attack กับตัวของ Thyroid แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวก็คือว่า Thyroid เนี่ยถูกทำลาย แล้วก็มีการทำงานที่น้อยลง เกิดภาวะ hypothyroid ในระยะยาว ภาวะ thyroiditis นะครับยังอาจจะเกิดจากเรื่องของการอักเสบติดเชื้อ อย่างเช่น เรื่องของการติดเชื้อไวรัสบางชนิดก็สามารถที่จะทำให้เกิด thyroiditis ได้เช่นกัน ในกลุ่มนี้อาจจะมีการแสดงออกที่ต่างกันไปอีกในรูปแบบหนึ่งก็คือช่วงแรกที่มีการอักเสบรุนแรงเนี่ยอาจจะมี กระบวนการที่เรียกว่า Thyroid ทำงานเยอะเกินนำขึ้นมาก่อนหรือว่า hyperthyroid ก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามมาด้วยกระบวนการ Thyroid ทำงานต่ำแล้วก็อาจจะมีโอกาสกลับเข้าสู่ภาวะ Thyroid ทำงานเป็นปกติได้ในกรณีที่เกิดภาวะ thyroiditis ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็จะต้องไปดูว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็มีภาวะการทำงานของต่อม Thyroid เป็นยังไงแต่ว่าโดยหลักๆในเรื่องของการรักษาคือพยายามรักษาให้ระดับฮอร์โมน Thyroid ของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติมากที่สุดถ้าทำงานมากเกินก็จะมียาในกลุ่มที่ยาต้านของ Thyroid นะครับหรือว่าถ้าทำงานน้อยเกินไปก็จะมีในเรื่องของการกินฮอร์โมน Thyroid เสริมเข้าไปเพื่อที่จะพยายามคงระดับของการทำงานของร่างกายให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกติที่สุดแล้วก็จะช่วยให้ภาวะการทำงานของร่างกายรวมถึงภาวะการเจริญพันธุ์เนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงปกติได้มากยิ่งขึ้นครับ